สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ กระทรวงศึกษาธิการเตรียมเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมรัฐมนตรีด้านการศึกษาอาเซียน ครั้งที่ สิบสาม และให้การต้อนรับผู้แทนประชาคมอาเซียน ผนึกพลังสู่การพลิกโฉม และกำหนดอนาคตการศึกษาในยุคดิจิทัลค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในการแถลงข่าว การจัดการประชุมรัฐมนตรีด้านการศึกษาอาเซียน ครั้งที่ สิบสาม และการประชุมที่เกี่ยวข้อง พลิกโฉมการศึกษาสู่ยุคดิจิทัล Transforming Education in the Digital Era ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งการประชุมในครั้งนี้ถือว่าเป็นเวทีสำคัญยิ่งที่ผู้นำด้านการศึกษาของประเทศสมาชิกอาเซียน อาเซียนบวกสาม ได้แก่จีน เกาหลี และญี่ปุ่น และอาเซียนบวกแปด ได้แก่จีน เกาหลี ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อินเดีย สหรัฐอเมริกา และรัสเซีย จะได้มีโอกาสแสดงวิสัยทัศน์แลกเปลี่ยนแนวทางการขับเคลื่อนการศึกษา ผลักดันความร่วมมือด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในอนาคต เพื่อให้สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงของโลกภายใต้หัวข้อการพลิกโฉมการศึกษาในยุคดิจิทัล ทั้งยังเป็นการเน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นของประเทศไทยในการสนับสนุนความร่วมมือด้านการศึกษาระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนกับประเทศคู่เจรจาอีกด้วย สำหรับการประชุมรัฐมนตรีด้านการศึกษาอาเซียนครั้งที่ สิบสาม และการประชุมที่เกี่ยวข้องจะแบ่งออกเป็นสองระดับได้แก่การประชุมระดับรัฐมนตรีและการประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสหรือระดับปลัดกระทรวงดังนี้ หนึ่ง การประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสด้านการศึกษาของอาเซียนครั้งที่ สิบเก้า สอง การประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสด้านการศึกษาอาเซียนบวกสามครั้งที่ สิบสี่ อาเซียน สิบ ประเทศบวกสาม ได้แก่ จีน เกาหลี และญี่ปุ่น สาม การประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสด้านการศึกษาในกรอบสุดยอดเอเชียตะวันออกครั้งที่ เก้า อาเซียน สิบ ประเทศ บวก แปด ได้แก่ จีน เกาหลี ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อินเดีย รัสเซีย และสหรัฐอเมริกา สี่ การประชุมรัฐมนตรีศึกษาอาเซียนครั้งที่ สิบสาม ห้า การประชุมรัฐมนตรีศึกษาอาเซียนบวก สาม ครั้งที่ เจ็ด และ หก การประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออกด้านการศึกษาครั้งที่ เจ็ด ค่ะ นอกจากการประชุมแล้วนะคะ จะมีกิจกรรมให้ผู้เข้าประชุมไปศึกษาดูงานในสถานศึกษา เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การศึกษาทั้งในระดับประถม มัธยม และอาชีวศึกษาที่เกี่ยวกับ Active Learning ทักษะชีวิต ผลิตนวัตกรรม นำเทคโนโลยี เอ ไอ มาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน สอดคล้องตามนโยบายเรียนดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการ รวมทั้งการเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้ด้านวัฒนธรรมวิถีชีวิตในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ ตลอดจนการจัดแสดงนิทรรศการที่นำเสนอแก่นสาระของโครงการและกิจกรรม เกี่ยวกับการนำเทคโนโลยีดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานและยืดหยุ่น ซึ่งผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา เสริมสร้างทักษะดิจิทัลที่ตอบสนองต่อความต้องการของตลาดแรงงาน ผ่านกิจกรรมและโครงงานที่เน้นการปฏิบัติจริง เพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพและการสร้างรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ สำหรับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในการประชุมครั้งนี้นับเป็นโอกาสอันดี ที่จะได้ประชาสัมพันธ์และเผยแพร่แนวปฏิบัติที่ดีด้านการศึกษา และวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของประเทศไทย ซึ่งจะเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้การท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจ และสร้างความร่วมมือที่แน่นแฟ้นของประชาคมอาเซียนและประเทศคู่เจรจามากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็เป็นอีกมิติหนึ่งนะครับที่เรา ในการดำเนินการประชุมรัฐมนตรี ด้านการศึกษาอาเซียนนะครับที่เราเป็นเจ้าภาพก็นำไปจากที่บุรีรัมย์ นะครับเพราะบุรีรัมย์ก็เป็นเมืองของการศึกษาเมืองหนึ่งนะครับถ้าเราดูในอดีต ที่ผ่านมานะครับก็มี เป็นโรงเรียนที่ท่านมีชัยแล้วก็หลายๆหน่วยงานภาคเอกชนนะครับไปดำเนินการ จะทำไม่ว่าจะโรงเรียนมีชัยพัฒนาลำปลายมาศพัฒนานะครับแล้วก็มี หลายๆอย่างนะครับในมิติที่เราควรที่จะนำเสนอ ในการดำเนินการนะครับก็เป็นมิติ ที่คาดหวังนะครับว่า เรามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรในการศึกษานะครับจากโรงเรียน จากพื้นที่จังหวัดที่อาจจะดู แห้งแล้งในการดำเนินการนะครับนะครับด้วยการที่เรามีการพัฒนาการในด้านการศึกษา แล้วก็นำความเจริญเข้ามาสู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็จะเป็นในสิ่งที่ เป็นพื้นที่นะครับที่อาจจะ เป็นที่จะให้รัฐมนตรีหรือผู้เกี่ยวข้องต่างๆได้เห็นนะครับในเรื่องของการพัฒนาจังหวัดบุรีรัมย์โดยมีมิติของการศึกษา เป็นพื้นฐานของการพัฒนาเมืองขอเรื่องความพร้อมแหละครับพร้อมครับ พร้อมมากนะครับ พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวเรากำลังจะทำให้เป็นพันเปอร์เซ็นต์อยู่ นะครับในการดำเนินการนะครับก็เห็นเห็นแล้วนะครับน้องๆต่างๆนะครับก็มา ร่วมในการกิจกรรมนะครับแล้วเรามีการแบ่งมอบงานกัน ในการดำเนินการนะครับโดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆไม่ว่ากระทรวงสาธารณสุข สำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงการต่างประเทศอะไรต่างๆนะครับในมิติที่เราทำงานร่วมกันประสานกัน แล้วก็ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับทางจังหวัดบุรีรัมย์ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดก็ให้ความร่วมมือเต็มที่นะครับแล้วก็สถาบันการศึกษาต่างๆไม่ว่าจะเป็น มหาวิทยาลัยนะครับราชภัฏของบุรีรัมย์นะครับก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ในการดำเนินการนะครับแล้วก็ในส่วนภาคเอกชนก็ให้ความร่วมมือเต็มที่ครับ ครับก็ ก็ขอเชิญชวนอีกครั้งนะครับ พี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับแล้วก็ส่วนราชการต่างๆภาคเอกชนต่างๆนะครับก็ขอเชิญชวนกันร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับในการจัดประชุมรัฐมนตรีศึกษาอาเซียน นะครับไม่ว่าจะพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็ตามหรือ ส่วนต่างๆก็ตามนะครับเพราะว่าในการเดินทางมาร่วมประชุมครั้งนี้นะครับ อาจจะไม่ได้ไปที่บุรีรัมย์ที่เดียวนะครับอาจจะไปหลายๆจังหวัดนะครับก็อยากเชิญชวนพวกเรานะครับเป็นเจ้าภาพในการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองในการมาร่วมประชุมครั้งนี้ครับ ขอบคุณนะครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหกนะครับสิงหาคมครับขอบคุณครับ